นะครับ เป็นต้นไม้ที่อายุหลายร้อยปีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอมายอนะครับ อยู่ที่ม่วงหวาน อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานีนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูต้นไม้ใหญ่นะครับ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นต้นมะม่วงนะครับ จะเป็นต้นมะม่วงใหญ่มากนะครับ เนี่ย ผมส่องขึ้นไป คือเราดูแล้วเนี่ยนะครับ มันแบบอลังการมากนะครับ ดูแบบใหญ่มากนะเนี่ย เป็นต้นมะม่วงนะครับ คือเราดูกันที่ขนาดของมันเนี่ยนะฮะ เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย ถ้าวัดกันเนี่ย คิดว่าน่าอยู่ที่ประมาณกี่เมตรอะ ประมาณ 2 ถึง 2 เมตรได้อะ คือใช้ประมาณหลายคนโอบนะฮะ หนึ่ง สอง สาม น่าจะประมาณสี่ห้าคนโอบนะฮะ นี่จะเป็นต้นที่โคนของมันนะฮะ คือมันจะอยู่ที่ทุ่งนานะครับ ข้างๆ จะเป็นทุ่งนาหมดเลยครับเนี่ย Nah, lagi tu paku-paku nah. จะเป็นโคนของมันนะครับ แล้วก็เรามาดูตรงที่เปลือกของมันเนี่ย จะเห็นถึงร่องรอยของความยาวนานนะครับ ของอายุมันเนี่ย ดูเปลือกมันนะฮะเนี่ย ใหญ่มากนะครับ ดูแล้วแบบอลังการนะฮะ เราไม่ค่อยได้เห็นนะฮะ ต้นไม้ขนาดนี้นะครับ คือต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ย อายุมันยาวมากนะครับ มันแล้วแต่พันธุ์แล้วแต่ชนิดนะครับ นี่จะเป็นต้นมะม่วงนะครับ เนี่ย ก็ยังมีผลให้ได้เก็บอยู่นะครับ แต่ใบมันจะเล็กๆ นะฮะ มันจะไม่ใหญ่เหมือนมะม่วงทั่วไป ไม่แน่ใจว่าเป็นมะม่วงพันธุ์อะไรนะเนี่ย ต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยมันอายุมันต่างกันนะครับ แต่อายุมันถ้าเป็นไม้ยืนต้นเนี่ยอายุมันเป็น 100 ปีนะครับ อย่างเช่นต้นมะกอกโอลีฟเนี่ยเป็นพันปีนะฮะ ที่เราดูนี่จะเป็นต้นมะม่วงนะครับเนี่ย คือเห็นถึงร่องรอยของความ